อืมหวาน กุ้ยช่ายสะพานหัน จะขอหนึ่งที่ได้ไหม ขอหนึ่งชามได้ไหมใส่หมดเลย
ใส่รวมมิตรนะ
รวมมิตรเลยครับ
มานี่ค่ะ
อันนี้ของพี่ใช่ไหม ข้าวต้มทรงเครื่องแปดสิบบาทใส่ทุกอย่างเลยครับ ถือว่าไม่แพงนะ ร้อนๆเลยเดี๋ยวขอสดก่อน ไม่ต้องปรุงอะไรทั้งสิ้นอ่ะ หอมดีนะ ยอด